น้องครับน้องครับจอดก่อนจอดก่อน เออมีอะไรหรือเปล่าคะ พอดีว่าทางเรามีตั๋วเที่ยวแจกฟรีมาแจกนะครับ เป็นเที่ยวบินที่คุณไม่ควรพลาดเลยนะครับไปเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัวเลย ว้าวน่าสนใจนะคะ เจ้านายก็เอาไปให้คุณพ่อกับคุณแม่ดูดิเพื่อจะได้ไปเที่ยวกันยกครัวเลย สวัสดีค่ะกลับมาแล้วค่ะทำอะไรกันอยู่อะคะ พ่อกำลังคิดว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวกันนานแล้วนะลูก ใช่จ้ะลูกและแม่เองก็อยากไปเที่ยวด้วยอะนะแต่เสียดายที่บ้านเราไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่นะ เอาให้คุณพ่อคุณแม่หรือยังครับ ยังเลยค่ะ พ่อคะแม่คะอันเนี้ยมีจดหมายบอกว่าให้เราเที่ยวฟรียกครัวด้วยอะค่ะสนใจไปไหมว้าวดีเลยจ้ะลูกแม่ชอบเดี๋ยวแม่ไปเก็บกระเป๋ากันนะลูกนะ อืมดีจริงๆเลยนะเดี๋ยวพ่อก็จะไปด้วยเหมือนกัน แต่ฉันว่ามันแปลกๆนะเราจะไปกันยกครัวแบบนี้เลยเหรอ เชิญเลยครับเชิญเลย แต่เดี๋ยวก่อนดินายวิ่งไปก่อนเพื่อนเลยนะ เชิญเลยค่ะทางเรามีรถรับส่งฟรีด้วยนะคะ เรื่องบ้านคุณไม่ต้องห่วงเพราะเราจะเฝ้าให้ ขอแค่คุณไปเที่ยวอย่างมีความสุขเพราะเราก็โอเค แต่ก่อนไปส่งเงินมาให้หมด เดี๋ยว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 อะไรกัน เดินหน้าไป แล้วก็เข้าไปในเครื่องบินนั้นเลย ทำตามเนื้อหาในจดหมายด้วยนะเข้าไปสิ แล้วทีนี้เราต้องทำไงต่ออ่ะ ก็เข้าไปที่เรือดำน้ำพวกเราเตรียมไว้ให้แล้วเอาชีวิตรอดกลับมาให้ได้เราจะคืนเงินแล้วก็คืนบ้านให้เธอ สัญญาณมันหายไปแล้วอ่ะ แย่แล้วเหมือนพวกเราโดนหลอกเงี้ยไม่รู้อ่ะ ไม่ต้องกลัวหรอกลูกพ่อคิดว่าพ่อครับผมพ่อหายไป แม่คิดว่าพ่อเขาอาจจะกลัวจนผมร่วงหมดหัวนะลูก แต่ไม่ต้องกลัวนะ เราจะต้องผ่านพ้นไปได้ แล้วเรืออะไรที่เขาบอกอะคะอย่าบอกนะคะว่าเป็นเรือลำนี้ เฮ้ยเหมียวเคยดูข่าวเรือดำน้ำลำนี้เป็นเรือที่ดำไปดูไททานิกแล้วจากนั้นก็เกิดการบีบตัวจนทำให้คนที่โดยสารในเรือลำนี้ไม่สามารถมีชีวิตรอดกลับมาได้สักคนเดียว แล้วพวกเรา จะขึ้นไปจริงๆโอ ไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะลูก แม่คิดว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้วยกันยังไงเราก็รอด เอาค่ะทุกคนเราจะมาลองขึ้นเรือดำน้ำอันนี้กัน ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในเรือดำน้ำ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห การปล่อยเรือนะคะทุกคนเขาก็จะมีระดับบอกนะว่าความลึกอะตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะคะตรงมุมด้านบนตรงนี้เลยแบบนี้ ซึ่งตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ดำดิ่งลงมาเรื่อยๆแล้ว มหาสมุทรเนี่ยลึกมากๆนะทุกคน เดี๋ยวพี่นะคะจะรีบทำความเร็วแล้วก็ดำลงไปลึกๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดูดิทุกคน ตอนนี้นะคะ ด้านในก็ปกติ แต่พี่มีความรู้สึกว่าพื้นที่ด้านในมันแคบมากๆเลยนะ จริงๆแล้วนะคะ ในความเป็นจริงเนี่ยเขาไม่มีโซฟาแบบนี้ให้เรานั่งนะคะ เราจะต้องนั่งสลับกันกับพื้นเลย อุ้ยเขาก็ทำมาเหมือนเหมือนกันเนาะ พอเราดำลึกลงมาเรื่อยๆนะทุกคน สิ่งที่พี่สังเกตได้นั่นก็คือ สีของน้ำทะเลนะคะ มันมืดยิ่งขึ้นค่ะทุกคน เพราะว่าแสงแดดที่อยู่ด้านบนน่ะไม่สามารถที่จะส่องมาถึงตรงนี้ได้แล้วนะคะ มันก็เลยเริ่มที่จะแบบมองไม่เห็นอะไรแล้วนะคะ ตอนนี้ และยิ่งเราดำลึกไปมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งมืดตึ๊บแบบนี้เลยทุกคน ในแมปนี้นะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่าเสียงดนตรีคือเขาแบบชวนขนลุกมากๆเลยนะคะ แต่พี่ซีไม่สามารถเปิดเสียงดนตรีได้นะ เพราะว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะทุกคนนะ โอเค เราลงไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆดำดิ่งลงไป และจุดจบของแมปนี้มันจะเป็นยังไงอะ อืม อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ระยะเวลาที่ใช้ในการดำตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะทุกคน เห็นไหม พอมันยิ่งลึกมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เหมือนกับว่าเราดำน้ำอยู่จริงๆเลยนะ เวลาที่เขาลงไปดำน้ำแบบนี้นะคะ เพื่อไปดูซากของเรือไททานิก เขาก็จะมองภาพผ่านจอมอนิเตอร์นะทุกคน อุ้ย ตอนนี้คือมืดมาก ไม่เห็นวิวอะไรเลย พี่ว่าบางทีการที่เราอยู่มืดๆแบบนี้นะคะ มันก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัดได้เหมือนกันนะ โอ้ย เจ้านายเหมียวเริ่มจะหายใจไม่ออก จริงด้วยค่ะทุกคน ในเรือดำน้ำลำเล็กลำนี้นะคะ จะมีออกซิเจนสำหรับทุกคนนะ แต่ว่ามันมีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่เกินเวลาที่ว่าเครื่องสามารถบรรจุเครื่องออกซิเจนเอาไว้ได้เท่าไหร่ใช่ปะ แล้วเราอยู่นานเกินที่เวลากำหนดไว้ เราก็จะตุยทันทีค่ะทุกคน แม่เริ่มหายใจไม่ออกแล้วนะลูก ถึงได้ยังอะซากเรืออะไรที่เขาว่าน่ะ นั่นน่ะดิ ตอนนี้หนูก็เริ่มหายใจไม่ออกเหมือนกันค่ะ เราดำมาที่ความลึกที่เท่าไหร่แล้วอะเออ เจ้านายก็ดูด้านบนนี่ โอเค เดี๋ยวขอดูแป๊บนะทุกคนนะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ความลึก สองพันสามร้อยสิบห้า เมตรแล้วนะทุกคน มันสูงมากเลย แต่ว่าฉันคิดว่าเธอควรจะไปนั่งนะ ถึงหรือยังก็ไม่รู้อะ แล้วพวกเขาให้เราทำอะไรอะ เขาบอกว่าให้เราถ่ายภาพเรือไททานิกมาให้พวกเขา แล้วพวกเขาจะคืนบ้านแล้วก็สมบัติทุกอย่างให้กับพวกเรา แต่ว่าพ่อคิดว่า พ่อหายใจไม่ค่อยออกแล้วนะลูกนะ เฮ้ยทุกคนคือตอนนี้ทุกคนตัวสั่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวฉันขอบังคับเรือดำน้ำนี้แล้วกันนะ เรือดำน้ำนี้ควบคุมด้วย จอยเกมเหรอ เฮ้ย มันใช่ไหมเนี่ย เอาเหอะนั่งให้นิ่งๆนะทุกคน
แต่ว่าพ่อหายใจไม่ค่อยออก
แม่ก็เริ่มหายใจไม่ออกแล้วแม่คิดว่าเราควรจะ โผล่ขึ้นไปด้านบนน้ำหรือว่าออกจากเรือลำนี้เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคนใจเย็นก่อนคุมสติก่อนดิ จะให้คุมยังไง หายใจไม่ค่อยออก แย่แล้วค่ะทุกคนออกซิเจนภายในเรือกำลังจะหมดแล้วเราทุกคนที่อยู่ในนี้กำลังจะ ทุกคนใจเย็นๆตั้งสติตั้งสติ เราจะรอดไหมต้องรอดดิเราต้องรอด